สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคลิปค่ำคืนนี้นะคะทุกคนข้อความด่วนที่สำคัญที่สุดที่เขาอยากบอกคุณในคืนนี้ มาดูกันมาอัปเดตกันว่าใครที่อยากบอกคุณนะคะ ค่ำคืนของวันพุธวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกัน random ค่ำคืนนี้จะสุ่มตรงกับของท่านใดบ้าง หรือจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปเมื่อวานก็ได้นะคะ มาดูกัน ทำจิตใจให้สงบนิ่งแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะหมอมินขอดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้ก่อนนะคุณเป็นเช่นใดบ้าง ไปแรกเลย The Hangman ความรักที่หนึ่งนะคะ คุณเห็นคนที่ลักษณะห้อยหัวแบบนี้มาไหมนะคะ ตรงนี้นะมันก็ผิดปกติแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องมีใครที่เป็นคนที่อดทนในความสัมพันธ์นะคะทุกคนเพื่อคนรักเพื่อความรักของตัวเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าความอดทนคนเรามันก็มีขีดจำกัด ใบนี้ยังหมายถึงไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงนะคะ มันมีปัญหาติดแงกอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มาดูใบต่อมา The Magician อันนี้คนเกิดวันพุธ ดาวพุธดาวของการสื่อสาร เลขหนึ่งด้วย ถ้าเป็นตัวคุณแม่หมอบอกเลยคุณเป็นคนมีมีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะคะบางคนก็คือเซนส์มาในหลายๆรูปแบบนะที่แตกต่างกันด้วย <coughs> กรณีบางท่านอะเลขแปดอยู่บนหัวคือ คุณกับคนนี้อาจจะวนเวียนนะคะ มาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ได้ไปไปกลับกลับนะคะ เดี๋ยวหาย เดี๋ยววนกลับมาแบบนั้น เพียงแต่ลักษณะมีปัญหาแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเป็นคุณคุณเป็นคนเก่งนะคะทุกคน The Judgment เอ่อ The Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของผลการกระทำค่ะ หมายถึงที่ผ่านมาที่ผ่านมาหมอเคยบอกแล้วนะคะว่าที่ผ่านมาหมายถึงเมื่อวานนี้ ห้าหกวันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่เราได้หมด ที่ผ่านมามันส่งผลถึงปัจจุบัน คือถ้าใช่ก็คือใช่ค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป บางคนนะ เป็นคู่เวรคู่กรรม บางคนคู่คู่บุญคู่กรรมอย่างเงี้ยนะคะ คู่กัลยาณมิตรแหละนะคะ คุณก็คงจะเริ่มปล่อยได้ ปล่อยวางได้บ้างนะคะ คุณเป็นคนเชื่อกฎแห่งกรรมนะทุกคนนะคะ มาดูใบต่อมานะ บางท่านเนี่ยอยากหลุดนะคะ อยากหลุดตรงนี้ละ เบื่อ สีถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักมันไม่เป็นดั่งใจ มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ถ้าคุณเป็นโสดนะคะทุกคน แม่หมอบอกเลยว่ามีคนเข้าหานะ เพียงแต่มันไม่ใช่สำหรับคุณ คนที่เข้ามามันก็ไม่ใช่สักทีแบบนั้นนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถ้าเป็นอ่านไว้เวอร์ซ่านะคะ อ่านสลับกัน ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นลักษณะที่ไม่ว่าคุณทุ่มเทใส่ใจเขาแค่ไหนสีถ้วยน่ะ นะคะเราให้เขาให้ใจให้ความรักทุ่มเทใส่ใจเขาไม่ได้เขาไม่ค่อยเห็นน่ะ หมอจะบอกมานี้นะคะ ทำดีกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าไม่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนเขาไม่เห็นนะไม่ได้แปลว่าเราไม่น่ารักนะทุกคนเราน่ารักเราทำเต็มที่เขาไม่เห็นเอง ปล่อยไปนะคะ หรือบางท่านนะคะสี่ถ้วยยังไปอีกคุณไปเจอใครสักคนที่เขาคุยกับใครหนึ่งสองสามสี่คนเห็นไหมนะคะในไพ่เนี่ย ไม่ชัดเจนกับเรานะคะกักความสัมพันธ์คุยกับหลายคนอย่างนั้นนะคะ หรือความสัมพันธ์บางท่านวนๆเวียนเวียนไปไปมามาเนี่ยหลายรอบจนคุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งละในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เบื่อที่มันไป น่าจะชัดเจนก็ไม่ชัดหรือจะไปต่อก็ไม่ได้จะกลับก็ไม่ถึงมันติดอยู่ตรงเนี้ย เด็กถือไม้เท้าบางคนคุยกับคนอายุน้อยหรือความสัมพันธ์นี้ ในสภาวะบางท่านไม่ได้หมายถึงเงียบหายไปเลยนะยังคุยอยู่บ้างแต่มันไม่ต่อเนื่องหรือเปล่า นะคะอันนี้ธาตุไฟเมษสิงหนู แม่หมอเห็นไพ่ใบนี้นะคะขึ้นมาคลิปที่แล้วของหมอด้วยกรณีบางคนเริ่มที่จะจะหันหลังและเบื่อแล้วความรักเบื่อที่มันเหนื่อยแบบเนี้ยต้องอดทนกับอะไรไม่รู้ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนหรือไปไปมามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้น นะคะเราทุ่มเทให้ใจให้คุณค่าแต่เขาไม่เห็นอย่างบางท่านนะคะหรือคุณคุยกับคนที่เขามีคนคุยเยอะแบบนั้นอะ มีตัวเลือกเยอะนะไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือกของใครตอนนี้แม่หมอบอกเลยความสัมพันธ์คุณน่าจะเริ่มโฟกัสเรื่องเงินทองเริ่มอยากหันหลังละ แน่นอนละการเงินดีไหมไพ่แปดเหรียญขนาดนี้การเงินดีขึ้นนะคะ นะคะถ้าคุณแย่ที่ผ่านมามันจะดีขึ้นบางถ้าบางท่านดีมามันก็จะดีกว่าเดิม หรือความสัมพันธ์นี้คุณทุ่มเทไหมคะใส่ใจมากๆแต่ความสัมพันธ์ของเขาไม่ได้ใส่ใจเราความสัมพันธ์เขาช้านะคะ สองเหรียญ นะคะ แต่ถ้าเรื่องราวความรักนี้คุณพยายามนะคะ คุณเห็นไหมทำไมท่านสองเหรียญทำไมท่านไม่วาดแบบแบบหนึ่งแบบที่แบบ เท้าก็เหยียบเนี่ยแค่แค่หมุนเหรียญหมุนเหรียญนะคะแต่ทำไมเขย่งอยู่ขาเดียวข้างนึงทำไมเนี่ยความหมายมันมีนัยยะหลายเหตุผลค่ะเช่นน้ำมันก็ไม่นิ่ง ความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณ คุยกับใครหรือแม้แต่คบหรือแม้แต่เป็นแฟนแล้วมันจะมีลักษณะที่เราเห็นไหมคะแฮงแมนอะ ทนอยู่ฝ่ายเดียวอดทนนะคะเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวประคับประคองฝ่ายเดียว นะคะในความสัมพันธ์นี้ พยายาม balance ทุกสิ่งทุกอย่างละหรือความรักเนี่ย นะคะใครบางคนไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้มีสองคน คนกลางไม่เลือกอะไรวนๆเวียนเวียนระหว่างคุณกับอีกคนนึงจนคุณรู้สึกเบื่อ เหนื่อยละกับการอดทนรอคอย ให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะทุกคนคุณก็เป็นคนเก่ง อันนี้นะธาตุไฟนะ หมออ่านไปแล้วเนาะมีธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงหนูมีคนอายุน้อยมีคนเกิดวันพุธ ในนี้นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก บางท่านเริ่มหันหลังแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่คิดถึงนะก็ยังคิดบ้างแต่คุณหันหลังละบางท่านอาจหลุดละเบื่อละโฟกัสเรื่องเงินทองเรื่องหน้าที่การงานของคุณมากกว่า บางคนเป็นความรักเมื่อก่อนเคยอยู่ใกล้ก็ได้ แต่ที่ผ่านมามีเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ไกลกัน ความสัมพันธ์คุยกันน้อยมาก ไม่ค่อยได้ใส่ใจแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ take action ไปติดต่อสื่อสารเขาก็ไม่คุยแบบนั้นก็มี มาดูกันค่ะ มาดูฝั่งเขา ข้อความด่วนที่สำคัญที่สุดที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ มาดูเขาบ้างอะ เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ เกิดวันอะไร ราศีอะไร ธาตุอะไร พวกนี้นะคะ Queen of Swords อันนี้ธาตุลม ตุลกุมเมถุน นะ คนคนนี้ถ้ามีปัญหาแม่หมอว่าเขาก็ค่อนข้างใจแข็ง หรือคนที่ปาก ปากกับใจไม่ตรงกันก็ได้นะคะ ถือดาบบางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งนะคะ ทุกคนเป็นเรื่องคำพูดบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะ มาดูกันต่อนะคะ อ่า Hierophant ชาวพฤษภนะไพ่พระ บางคนความสัมพันธ์นี้มีปัญหาทางด้านอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ถ้าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาที่ไม่ อ่า นะคะ ไม่ ไม่ปลื้มนะคะ ไม่ปลื้มคุณหรือไม่ปลื้มเขาแบบนั้นนะคะ มีปัญหา หรือต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาประเพณีอะไรบางอย่างก็ได้ ดูใบต่อมานะ เก้าถ้วยค่ะ มาดูกันถ้าเป็น Queen of Swords กับเก้าถ้วย ลักษณะของเขาก็ค่อนข้าง คุณเห็นไหมไพ่กอดอก นะ ท่าทางที่อัตราก็สูงนะ ฉันไม่ง้อ เราก็ไม่ง้อเหมือนกันนะคะ <laughs> ถูกไหม นะ เราก็เริ่มโฟกัสเรื่องอย่างอื่นเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ หนึ่งนะ อีโก้ถามว่าสูงไหม อัตราก็มีแหละนะ เก้าถ้วยบางท่านยังหมายถึงรักเพศเดียวกันได้ด้วย หรือเก้าถ้วยเนี่ยหมายถึงคนค่อนข้างมีฐานะก็ได้ค่ะ มีการงานการเงินหรือไม่ตัวเขามีเสน่ห์ มีเห็นไหมคะ มีคนเรียงลายมาปลื้มเขา แต่เราก็อาจจะเป็น Queen of Swords ก็ได้นะคะ คุณไม่ได้ไม่ได้ง้อใครง่ายๆ หรือเราเคยพยายามแล้วตอนนี้เราตัดแล้วถ้าไม่ชัดเจนหรือนิ่งมากนะคะ ทุกคน อันนี้ธาตุน้ำนะ กรกฎมีนพิจิก ถามว่าเขาเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณไหม แม่หมอจะตอบแล้วเขาก็คิดถึงคุณอะแต่ค่อนข้างถ้ามีปัญหาแล้วคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ ถ้ากอดอกและ Queen of Swords พวกเนี้ยนะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบเนี่ยแม่หมอไม่อยากจะตีความหมายว่าพ่อแง่แม่งอนไม่ใช่นะ คุณเห็นไหม คนอื่นทิ้งดาบไปละ คนนี้ยังชูดาบนะ ห้าดาบเนี่ยเป็นอาการของคนชอบเอาชนะ ถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บ แน่นอนละนะ ทิ้งดาบแปลว่าเราก็นะคะ เราก็น่าจะมีคำพูดบ้าง ถูกไหมคะ เราก็เป็นคนมั่นใจ แต่ความมั่นของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมั่นใจนะ เป็นสิ่งที่ถูกนะคะ แต่ถ้าไม่ยอมรับฟังเหตุผลของใคร หรือไม่ยอมรับฟังเหตุผลของเราเลย ก็แปลว่าเขาดื้อ เถียงชอบเอาชนะ โดยที่ไม่มีเหตุผล เห็นไหมคะ เราก็น่าจะเคยพูดเคยอะไรแล้วคนนี้ชอบเอาชนะนะคะ ดื้อมากๆนะ ห้าดาบเนี่ยนะ The Hermit ค่ะทุกคน อันนี้ธาตุดินเนาะ ราศีกัน อ่า ณ เวลาที่หายหรือนิ่งไปหรือมีปัญหานี่แหละค่ะ บางคนนานละ บางคนอาจจะเพิ่งมีก็ได้ แม่หมอว่าคนคนนี้ไม่ใช่หายไปหรือคุณหายไปแล้วเขาไม่คิดอะไรนะ แม่หมอว่าเขาคิดอยู่นะ The Hermit เนี่ยเป็นสภาวะที่คิดถึงเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ หมอไม่รู้ว่าเขาจะวางแผนไปบวชไหมหรือปฏิบัติธรรมหรืออะไรบางอย่าง แน่นอนล่ะคนเราไม่ได้แปลว่าด้านความรักเขาจะอีกแบบนึง แต่คนเราไม่ได้ perfect นะคะ บาง บางอย่างเขาก็น่ารักอะ แต่บาง บางส่วนก็มี มี มีบางอย่างที่เขาก็ไม่น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่เขาทุกคนเป็นนะคะ ทุกคน เพียงแต่ข้อดีมาก ข้อเสียน้อยไหม หรือนะคะ ผิดยังไม่เท่าไหร่ แต่แก้ไขไหมเท่านั้นนะคะ ปรับตัวไหม กลับตัวไหม อย่างนั้นนะคะ ผิดมากผิดน้อยไม่สำคัญ แต่รู้ตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยนไหมเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ คุณบล็อกกันไปไหมอ่ะใบนี้นะ แม่หมอเห็นขึ้นมาหลายวันแล้วพวกนี้คือคำว่าบล็อกหมายถึงบางท่านนะ ปิดกั้น ปิดใจนะคะ ไม่พูดไม่คุย ไม่ว่าคุณจะทักไป หรือเขาทักมา เราอ่านนะ แต่ไม่ตอบหรือไม่อ่านเลยนะคะ นั่นเรียกมีกำแพงใจ หรือที่หนักกว่านั้นนะคะ ใบนี้คือบล็อกจริงๆค่ะ เนี่ย บล็อกการสื่อสารนะคะ แต่ทั้งที่ใจก็คิดถึงคุณนะ บล็อกเพราะว่าอาจจะชอบเอาชนะนะ หรือความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างคิดว่าฉัน เอ่อ ไม่ได้ผิดอะไร ฉันไม่ทักไปก่อน เขาก็คงคิดแบบนั้นนะคะ หรือคนคนนี้นั่นแหละ ที่เขาไม่ยอม ไปสุดท้ายค่ะ The Death ทุกคนนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม งาน ธาตุดินสองใบ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางท่านเพิ่งตัดจบกันไปไหม บางคนนานแล้วก็ได้นะ มาดูกันค่ะทุกคน บางคนเป็นเรื่องรักซ้อน มาอ่านใจดีกว่าค่ะ รู้แล้วเนาะว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างที่เกิดกับคุณนะคะ ประเด็นอะไร ทีนี้มาอ่านใจดีกว่า คนคนนี้รู้สึกและคิดยังไงกับคุณบ้าง นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ใบแรกเลย แปดไม้เท้าคือการคุย การสื่อสาร การ take action การทัก ถ้าคุณเป็นฝ่ายเคยทักเขาไปก่อนนะคะ เคยตื้อ เคยง้อ หรือเคยทักไปก่อนค่ะทุกคน เขาอาจจะรอคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณเคยเหมือนกันแต่คุณพอละ คนคนนี้กำลังคิดนะคะ เรื่องการสื่อสาร อยากทักคุณมานะ อยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยาก take action แล้วกันใบนี้ แปดไม้เท้าขึ้นมาก่อน อยากเดินทางมาหาคุณด้วย ถ้าเขารู้จักบ้านช่องหรือถ้าคุณคุยกันเรื่องการเดินทางก่อนที่จะมีประเด็นนะ นะเขานึกถึงการเดินทางของคุณ ถ้าไม่ใช่ของคุณนะคะ แปลว่าของเขาเนี่ยแหละอยากพูดอยากคุยอยากเจอหน้าด้วย หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นปัญหา มันมีเรื่องขัดแย้งค่ะทุกคน แต่ความขัดแย้งนะหนึ่ง นะคะมันต้องเกิดกับใครบางคนที่เขาเป็นคนที่ชอบควบคุม คุณเห็นห้าดาบไหมคนอื่นทิ้งดาบและเขาก็ยัง ยังคิดว่า ฉันไม่ยอมนะคะ มันมีคนบางคนที่ชอบ control ความสัมพันธ์ ถ้าเป็นปัญหาขัดแย้ง เอาง่ายๆเหมือนถ้าเราพูดผิดหู หรือพูดไม่ตรงใจเขาเขาก็จะโกรธละเขาก็จะงอนละเพราะชอบควบคุม เราเคยเอาใจใส่ เราเคยดูแลหรือเคยยอมมาตลอด แต่ตอนนี้หมอหมอเห็น Queen of Swords คุณออกไม่เอาละนะคะ นะถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็คือนึกถึงการสื่อสารและอยากเดินทางนะคะ The Judgment ค่ะ เป็นไพ่ผลการกระทำถ้าเขาเขาบล็อกคุณนะ เขาจะปลดบล็อกอยากคุยกับคุณละ แต่ถ้าคุณบล็อกเขาเขาก็อยากคุยแล้วอยากให้คุณปลดปลดปลดบล็อกปลดล็อกหัวใจก็ได้อะนะคะ คุยกันอย่างเงี้ย หรือไพ่นี้ของไพ่ของการตื่นรู้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมันจบแล้วมันเดทออกมานะคะ ตัดไปละ หรือความสัมพันธ์ที่หายไปเนี่ยเป็นนัยยะว่าค่อยจบหรือเปล่า มีคนอยากรื้อฟื้นนะเห็นไหมเทพเจ้ากาเบรียลเป่าแตรให้คนฟื้นนะคะ คืออยากรื้อฟื้นนั่นแหละอยากคุยกับคุณ เด็กถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางท่านคุยหรือคบกันนาน ถ้าไม่ได้แปลว่าอายุน้อยเสมอไปนะคะ ถ้าความสัมพันธ์อายุไม่ได้ห่างกันมาก ความสัมพันธ์มันไม่โตอะนะคะ คนคนนี้ยังอยากถือคุณไว้อะเห็นไหมถือไว้อะยังอยากคุยอยู่ ถ้าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจคุณเขาก็อยากโฟกัสที่คุณเหมือนกันนะ หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาไม่ได้สนใจเพราะไปสนใจแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียน เรื่องอะไรก็ตามที่เขากำลังตั้งใจอยู่ที่ผ่านมาเลยไม่ได้ใส่ใจคุณนะคะ ปล่อยให้คุณเหนื่อย ปล่อยให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมีแฟนเหมือนไม่มีรู้สึกน้อยใจอะไรแบบนั้นนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ วันคนคุยกับคนวันเสาร์ ลักษณะเจ็ดเหรียญนะคะทุกคนคุณเห็นไหมคนยืนค้ำคางอยู่เนี่ยคิดคิดนะคะ คุณคิดนะเรื่องคุณ แล้วบางท่านเนี่ย แน่นอนล่ะ ที่ทำไมท่านเขียนภาพแล้วมันต้นไม้แล้วมันเติบโตออกดอกออกผลแปลว่า ไม่ว่าคุณจะมีสถานะคุยนะคะ บางคนคบแล้วบางท่านเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ตาม ความหมายมันก็เหมือนเดิมนะคะ คือมีบางคนที่ทุ่มเทความสัมพันธ์จนออกดอกออกผล หรือบางคนสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ เหนื่อยอะไรผ่านอะไรมาเยอะเนี่ยแหละเขาคิดนะตอนนี้แต่เพียงแต่คิดได้สายไหมเท่านั้นเองนะคะหกถ้วยหมอเห็นไพ่เนี่ยออกมาสองครั้งละคลิปที่แล้วก็ออก นะคะแม่วันนี้แม่หมอทำสองคลิปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ใครบางคนที่เคยจบเคยจากเคยห่างไปคนเดิมนะคะ คนเก่าถ้าคุณคอมเมนต์ถามหมอคนเก่าคนไหนเหรอหมอจะตอบตามไปตามความจริงนะคะทุกคน สมมุติว่าคุณมาถามลอยๆแบบนี้นะหมอก็ตอบไม่ได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าดวงมันรวมสมมุติว่าสามปีเนี้ยคุณคุยกับใครมาสามคนอย่างเงี้ยนะคะปีละคนนะคะ คุณกำลังถามหมอว่าคนเก่าหมอเลยอยากว่าคนเก่าคนไหนล่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแบบนั้นนะคะ คุณต้องไปดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้ที่คุณถูกจริตกับครูบาอาจารย์ท่านนั้น แล้วคุณไปดูคุณก็ถามนะถ้าถ้าคนไหนคุณก็ลองถามนะคนที่หนึ่งไหมสองสามนะเขาจะถอดไพ่ให้คุณแต่อันนี้มันดวงรวมมันคนเก่าแต่ไม่รู้ว่าคนเก่าสมัยไหนของคุณนั่นแหละค่ะ อันเนี้ย นะคะ มีคนอยากกลับมาเพราะว่าคุณอบอุ่น บางท่านเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันเคยคิดเรื่องมั่นหมายหรือแต่งงานหรือเป็นครอบครัวแล้วก็ได้คุณคือความสุขของเขาบางท่านรักเพศเดียวกันนะคะคุณคือความสุขของเขา แต่มันมีปัญหาก่อนเขายังคิดนะคะ สองดาบที่ผ่านมาบางคนเป็นเรื่องโลเลไหม ลังเลไหมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย บางท่านนี่สองดาบเนี่ยแม่หมอบอกเลยความขัดแย้งนะคะ อันนี้ชอบควบคุมแต่นี้ขัดแย้งคือบางท่านเป็นพ่อแง่แม่งอนพอห่างกันไปไปเจอไปเรียนรู้อะไรมาเยอะแยะมากมายสิ่งดีๆมันก็มีเห็นไหมคะที่เขาคิดความรักที่อบอุ่นปัญหามันก็มีเพียงแต่คุณจะปรับมาเข้าหากันไหมนะคะหรือสองดาบเนี่ย คุณเห็นไหมคะ ปิดตา สิ่งดีๆที่คุณทุ่มเทเขามองไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นละ อาจจะเห็นในวันเวลาที่คุณถอดใจมันสายเกินไปแบบนั้นนะคะ ถ้านานเนาะ หนึ่งถ้วยค่ะคุณเป็นรักที่อบอุ่นมันล้นออกมาจากใจละตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณนะอยากได้โอกาสจากคุณ อยากได้โอกาสใหม่อยากเริ่มต้นใหม่นั่นแหละค่ะ หนึ่งถ้วย อ่านะคะ ใบนี้หมายถึงการตื่นรู้ของเขาก็ได้นะคิดละ ท่ามกลาง นะคะใน หุบเขาที่เป็นภูเขาน้ำแข็งที่จริงด้านข้างเนี่ยเป็น เป็นมืดๆนะคะทุกคนแต่มีเสียงแสงตะเกียงนำทางความหมายคือคนที่เริ่มจะรู้ตื่นรู้ละ ไม่มีคุณมันก็เหงานะแล้วก็คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มันทั้งถูกทั้งผิด The Hermit เป็นภาวะที่คิดคิดแบบมีเหตุผลนะคะไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้างใครนะไพ่ ลักษณะ Hermit คือคิดแบบมีเหตุผลนะคิดถึงเรื่องเดิมนะ นะคุณสง่างามมากหรือคุณดูดีมากๆบางท่านเคย support การเงินการทองใส่ใจดูแลทุกอย่าง ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเสมอไปนะคะคุณแทนเพศเราเอง เขาเอาง่ายๆเขาเสียดายคุณ นะคะ หรือถ้าเป็นตัวเขาแน่นอนแหละ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนนิ่งเฉยไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ก็คือคิดถึงแหละสิ่งที่ผิดพลาดแหละแต่ฟอร์มเยอะนะคะได้ด้วย เจ็ดถ้วยเขาอาจจะคิดไปไกลว่าตอนนี้กลับมาคุณมีคนคุยใหม่หรือเปล่าหรือตัวเขาในราคาที่ผ่านมาคุยหลายคนหรือแม้แต่มีคุณแล้วเนี่ย นะคะก็ยัง มีเสน่ห์อ่า การมีเสน่ห์นะมันไม่ได้ผิดหรอกค่ะ ทุกคนมีเสน่ห์ในแบบฉบับที่เราเป็นนะ บางคนเสน่ห์ที่คำพูด บางคนก็คือตัวเรา แต่ถ้าเราคบแล้ว คุยแล้ว หรือเป็นแฟนเป็นครอบครัวนะ แม่หมอว่า นะคะ เราก็ต้องรู้กรอบของตัวเองเนาะนะคะ ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ หมายถึงคุยกับใครฉันก็คุย ไม่แคร์อย่างเงี้ยไม่เอานะคะ <laughs> สี่ถ้วย เขาก็คง ห่างคุณไปเฟดอะไรก็ตามก็คงไปคุยกับคนนู้นคนนี้ดูละ แต่มันไม่ใช่สำหรับเขาเห็นไหมคะ หรือที่ผ่านมาเขากำลังคิดย้อนกลับไป สิ่งที่ผ่านมาว่าเฮ้ยคุณเคยดีกับเขามากมาย ใส่ใจดูแลทุ่มเท แต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณทะเลาะกันมากๆ คิดถึงมันก็คิดถึงแต่เบื่อสิ่งที่เราทะเลาะกันก็ได้ใบนี้ นะ The Tower ค่ะ คนเกิดวันอังคาร บางท่านเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเนาะ ทำความรักที่มันพังไป ไม่ว่าเรื่องคำพูด ไม่ว่าเรื่องคุณจับได้อะไรบางอย่างนะคะ เนี่ย ถ้าทะเลาะกันก็ทำพัง หรือไปดึงใครเข้ามา หรือเรื่องอะไรก็ตามอะ มันความรู้สึกมันแย่อะ เขาก็คงคิดแล้วว่าจะมาจะเหมือนเดิมได้ไหม เอาแต่ใจค่ะทุกคน หรือเขาทักคุณไปแล้วก็ได้นะ แต่คุณตัดไปไม่เอาละ ถ้าใบนี้นะคะ เป็นเรื่องอารมณ์เขาล้วนๆเลยนะ นะคะ The Star นะคะ ถ้าเจอหนึ่งถ้วยนะ น่าจะเป็นความหวังของเขาลึกๆ หวังเล็กๆที่จะได้กลับมา คุณไม่เหมือนคนอื่นนะ คุณแตกต่างกับคนอื่น นะคะ ใบนี้ คุณ balance ชีวิตเขาได้ดี ถ้าเขาร้อนมาคุณก็ยังเย็นใส่แบบนั้นนะคะ นะ นะ ความสัมพันธ์นี้เขากลัวคุณไม่ไปต่อกับเขา หรือที่ผ่านมาเนี่ยแหละเขา ถ้าเขามีใครอยู่นะคะทุกคน นะคะ เขาอาจจะพยายามที่จะแก้ปัญหาก็ได้ไปนี้ หรือแม้แต่ดึงใครเข้ามาหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นปมที่เรา เอ่อ ยังไม่สามารถแก้ได้ ปมของแต่ละบุคคลนะคะ ตรงเนี้ย นะ หรือไม่ก็คือเขา เขาอยากได้โอกาสแต่กลัวคุณไม่ ไม่ไปต่อกับเขา ก้าวไม้เท้าค่ะ มี มีคนที่ทำให้กันและกันเจ็บนะ หรือเขาทำคุณเจ็บ ไพ่พวกนี้คือไม่กล้าสู้หน้า อยากง้อคุณใจจะขาดค่ะ มีใครอยากง้อคุณนะ ทุกคนไพ่พวกนี้มันขึ้นมาลักษณะนี้หลาย หลายวันละ ห้าเหรียญ นะ ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงิน ก็แปลว่าความโดดเดี่ยวความเหงา เขาให้คุณครึ่งๆกลางๆ ไม่ว่าสิ่งที่เขาทุ่มเท ตอนนี้กลับมาเสียดายเสียใจทีหลัง ตอนนี้โหยหาคุณหนักมากเลย โคตรโดดเดี่ยวเลยนะคะ ใบนี้เหงานะ ลักษณะของคนที่อยู่หิมะ ทำไมท่านเขียนภาพสองคนอยู่กลางหิมะ แต่คนนึงนี่เจ็บหนัก แปลว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันจะน่าจะต้องมีใครเป็นคนที่พยายามอย่างหนักในความสัมพันธ์ อ่าแต่ทำไมท่านภาพสองคนเดินรู้ไหมคะ อีกคนนึงจะรู้ว่าฉันก็มีใจเห็นไหมฉันก็เหงา ความรักเราไม่เท่ากันเช่นบางคนฉันเนี่ยทำเต็มที่ละหนึ่งสองสามแต่อีกคนนึงแบกไว้เต็มบ่า หนักใจ ทุ่มเทสุดๆเขายังไม่พูดสักคำเพราะเขารักคุณแต่อีกคนนึงน่ะเห็นไหมคะเขาก็บอกเขาพยายามแล้วนะ แต่พยายามน้อยกว่าอย่างที่บอกค่ะไม่ไม่ไม่ได้เต็มที่ครึ่งๆกลางๆนะคนนี้อยากกลับมาบางคนเป็นปมเรื่องเงินทองได้ด้วย นะแล้วก็ความรักอย่างที่หมอเกริ่นไปแล้วอะนะบางคนมีแต่ให้ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆให้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างแม้แต่มีปัญหาเราก็ขอโทษก่อนแม้แต่คุยเราก็ยัง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนอีกคนรับอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนี้ตาช่างมันเริ่มมีถ้าท่านไม่ได้มีปมเรื่องเงินทองก็เริ่มเรื่องนี้นะคะเรื่องความรักที่ที่อีกคนนึงน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้นะคะ เดทความสัมพันธ์จบแล้วคุณเข้มแข็งมากๆนะคุณอยู่ได้ คุณเคย support เขาด้วยคุณเป็นคนที่มั่นคงทางจิตใจมั่นคงทางการเงินหรือดูแลตัวเองได้ดีหรือเขานึกถึงภาพความสุขความอบอุ่นตรงนี้ มาดูกันค่ะทุกคนค่ำคืนนี้อ่านใจไปแล้ว ใครคนนั้นอยากบอกอะไรคุณบ้าง เด็กเชียร์ริวัตเขาอยากเดินหน้ากับคุณนะ นะหรืออยากเดินทางมาเจอคุณก็ได้ Judgment นะคะ สี่ดาบ ห้าเหรียญ มีคนอยากกลับมาหาคุณนะคะ ดิมิเชียนวางแผนอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตัวคุณที่อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาโคตรเหงาแล้วก็เบื่ออะไรหลายอย่างถ้าไม่มีคุณเหมือนชีวิตมันขาดชีวิตชีวาขาดความสุข อ่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำทำงานไม่ใช่นะคะ นะถ้าเกิดเขาเคยแบบ ภูมิใจว่าฉันมีคนเข้าหามีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้กลับกลายว่าก็มีคนเหมือนเดิมเข้าหาเขาก็ไม่เห็นอยากจะคุยกับใคร คิดถึงคุณรักที่อบอุ่นรักที่ผูกพันรักที่เติมเต็มสิบถ้วย นะ เป็นเพราะอารมณ์เขาร้อนด้วย นะบางคนเป็นเรื่องเงินทองหรือความรักมันไม่เท่าเทียมอะไรที่ที่เป็น ตอนนี้คนคนนี้คิดมากเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณนะคะทุกคน บางคนเนี่ยทำปากแข็งอีโก้หนักแต่ใจลึกๆคิดถึงคุณนะ คุณคิดแต่เรื่องของคุณนั่นแหละเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่ไม่คิดถึงเรานะจะไม่เครียดไม่คิดถึงเพราะเขาอยากกลับมาแล้วก็คิดถึงสิ่งต่างๆที่มันพังมันผิดมันพลาดอะไรหลายอย่าง ยิ่งผิดพลาดมากก็ยิ่งคิดมากนะคะทุกคนเพราะกลัวคุณไม่ให้โอกาสไม่อภัย คนเกิดวันเสาร์ดู บางคนคุยกับคนต่างชาติ The Fool หรือบางคนเมื่อก่อนออยู่กับเราเหมือนอึดอัด ฉันอยากออกไปโลกภายนอก เพราะฉันมีเสน่ห์ มีคนคุยเข้าหาเยอะ คุณก็ปล่อยละ หรือบางคนก็คือเขาไม่มีความรับผิดชอบ บางคนมันอาจจะไม่ได้ประเด็นอื่นนะคะ ไม่มีความรับผิดชอบถ้าอ่านแต่ละใบ นะ คบกับคุณแล้ว หรือบางคนเป็นแฟนเป็นครอบครัวคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ดูแลทั้งเงินทองทั้งอะไรทุกอย่างคือคุณ แต่เขา The Fool ไม่รับผิดชอบอะไร บางคนก็คือนั่นแหละค่ะ ทำอะไรตามใจตัวเอง พอพูดก็มีปัญหามีประเด็น ตอนนี้คุณปล่อยเขาไป ตอนนี้ตัวเขามากกว่าที่โหยหาคุณ โหยหาความอบอุ่นจากคุณ ความรักจากคุณ มาเครียด มีคนสืบพยายามสืบส่องคุณนะคะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ คนคนนี้แหละ นะคะ คิดถึงคุณ คุณคิดอย่างหนักเลยค่ะทุกคน กระวนกระวายใจ นะ เนี่ย นะ อยากกลับมาลงลำเรือเดียว อ่า ลงลำเรือเดียวคุณที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจเห็นแก่ตัวสี่เหรียญ บางคนกักความสัมพันธ์ นะคะ พยายามใจแข็งนะคะ ปากแข็งไปงั้นแหละนะคะ แต่ใจจริงๆอ่ะโหยหาคุณหนักมาก โหยหาและอยากวนกลับมา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ที่มันคิดว่าจบกันไปแล้ว หมอว่าคนคนนี้กำลัง คิดอย่างหนัก เครียดอย่างหนักที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะทุกคน ขอบคุณมากมายสำหรับกดติดตามและรับชมคลิป random หมอมินนะคะ ดูดวงส่วนตัวหมออยากบอกวันนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ นะ ค่าดูก็อ่าน คืออยากบอกอยากบอกว่าอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้ามา คุณจะได้รู้ว่าหมอมินรับดูดวงกี่โมงถึงกี่โมง นะคะ ราคาค่าครูไม่ไม่มีความลับนะคะ แม่หมอพิมพ์ไว้เลย นะ ไม่ว่าคุณจะทักเข้ามาส่งรายละเอียดให้อ่าน มันก็จะมีในรายละเอียดราคาค่าดูเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ อ่า แล้วหมอก็ขอรบกวนนะคะ หลังสี่ทุ่มไปแล้ว ไม่ควรทักมาค่ะ มันเป็นเวลาที่จะพักผ่อนแล้ว จะเตรียมตัวหลับนอนนะทุกคน แม่หมอก็ทำงานเป็นเวลาเหมือนกัน ทักมาเวลาทำการไม่ว่าจะเริ่มจากหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มอย่างเงี้ย หรือถึงสี่ทุ่มก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่หลังสี่ทุ่มไปแล้วนะ รบกวนอย่าทักมา ถ้าท่านใดทักมาแม่หมอขออนุญาตบล็อกไปนะคะ เพราะว่ากติกาคุณยังไม่เข้าใจเลยนะคะ ตรงนี้รบกวนเวลาพักผ่อนด้วย มีแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากมายสำหรับการกดติดตามรับชม นะและเป็นกำลังใจให้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะ